สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ Selamat datang Welcome to Satun สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวชาวบ้านทาง IPM ที วี Satun Channel ค่ะวันนี้ดิฉันภัทริยาพรมาลินีนะคะรับหน้าที่ที่จะนำเสนอข่าวสารในท้องถิ่นบ้านเราสำหรับท่านผู้ชมที่ว่าติดตามรับชมรายการของเราอยู่ทางช่อง Satun Channel สองสองเก้านะคะหลายคนก็คงจะสงสัยค่ะว่าตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ไหนเพราะว่าด้านล่างของดิฉันนี้นะคะก็เป็นเรือค่ะถือว่ามีขนาดใหญ่บางคนก็ยังไม่เคยเห็นเลยว่าเอ๊ะมีด้วยไหมในสตูลบ้านเรามีค่ะเพราะว่าตอนนี้ดิฉันอยู่ที่สถานีเรือละงูท่านทับเรือพังงาซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมส้นอำเภอละงูจังหวัดสตูลนี่เองนะคะหลายคนก็อยากรู้ใช่ไหมคะว่าที่นี้นั่นมีภารกิจหรือว่าหน้าที่อะไรบ้างค่ะรับประกันว่าท่านจะได้รับชมอย่างแน่นอนในนะคะวันต่อไปของรายการค่ะแต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็จะมีข่าวที่ว่าน่าสนใจมาหลายทุกท่านได้รับชมกันเช่นเดิมเลยนะคะเรื่องแรกเลยค่ะหลายคนก็คงจะได้รับทราบกันเป็นอย่างดีว่านะคะมีหมอกควันนะคะเทว่ามีตามพื้นที่ต่างๆถ้าว่าได้ชมทางสื่อต่างๆก็จะเห็นค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศสิงคโปร์ก็ดีหรือว่ามาเลเซียก็ดีค่ะนั่นคือหมอกควันอินโดนีเซียนั่นเองนะคะเทว่ามีรถโมบายมาตรวจวัดคุณภาพของอากาศด้วยในสตูลบ้านเราเป็นภาวะที่ผ่านมาค่ะสตูลบ้านเรานั้นก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่ว่าได้รับในเรื่องของนะคะเหตุหมอกควันของอินโดนีเซียค่ะเพราะฉะนั้นนะคะทางหน่วยงานต่างๆก็ต้องดูแลในเรื่องของคุณภาพชีวิตของสตูลบ้านเราด้วยนะคะก็มีการออกรถโมบายตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดสตูลกันด้วยค่ะเดี๋ยวจะให้ทุกท่านไปติดตามในรายละเอียดของข่าวของเรากันนะคะถึงที่นี้ต่อไปค่ะในเรื่องของการอบรมเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปที่ซอซอจอสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลแต่ว่ามีการให้ซื้อค่ะซื้อต่างๆเลยในสตูลบ้านเราไม่ว่าจะเป็นซื้อทีวีก็ดีซื้อหนังสือพิมพ์แล้วก็วิทยุนะคะก็เรียกได้ว่าไปรวมตัวกันนะคะเพื่อที่จะอบรมค่ะในเรื่องของการแก้ปัญหาโรคเอสนะคะนั่นบางคนก็อาจจะลืมๆไปบ้างแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องดูแลทุกปีแล้วก็กิจกรรมอะไรที่ว่าสามารถที่จะจัดแล้วก็เผื่อที่จะช่วยป้องกันได้เราก็ต้อง นะคะเผยแผ่อย่างต่อเนื่องเทนี้ค่ะส่วนในเรื่องต่อไปนั้นก็เป็นเรื่องของสื่อเหมือนกันแต่ว่าเป็นสื่อมุสลิมที่ว่ามาจากต่างประเทศค่ะมากมายเลยทีเดียวนะคะหลายประเทศค่ะมาเยี่ยมเทศสตูลของเรานี่นะคะแล้วก็นอกจากว่าเยี่ยมในชุมชนต่างๆด้วยแล้วค่ะไปเทศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านเกตรีนะคะก็ ยังมีโอกาสได้ลงเกาะต่างๆของเราด้วยค่ะเพราะว่าไปชมชาวอูรักราโวยทวายโยที่เกาะลีเปะนะคะนี่แหละซึ่งมุสลิมต่างประเทศค่ะเขาบอกว่าสตูลของเรานี่เยี่ยมจริงๆเลยนะคะสุดท้ายค่ะไปถึงเรื่องของการออกกำลังกายกันบ้างนะคะเป็นเรื่องของการวิ่ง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 ค่ะโอ้ยแขไปเร็วๆนะคะเพราะว่าจะมาวิ่งเทนี้ไม่ได้เลยค่ะเราจะไปวิ่งเทสนามกันนะคะก็เป็นการวิ่งพัดค่ะฮูลาฮูปรู้จักไหมคะแต่ว่าเขาใช้มาอ่า พันในรอบเอวนะคะพันรอบเอวเสร็จแล้วก็มีการใส่ไปใส่มาด้วยแล้วก็วิ่งด้วยปกติแล้วถ้าว่าเราเล่นฮูลาฮูปมันก็ยากอยู่แล้วใช่ไหมคะถึงทีนี้ใช้ฮูลาฮูปนั้นแล้วก็วิ่งไปด้วยค่ะนี่แหละก็คือว่าความสนุกสนานของการแข่งขันวิ่งฮูลาฮูปค่ะเทชุมชนเทศบาลตำบลคลองคุดนั้นเขามีการจัดกิจกรรมกีฬามาสนุกกันด้วยนะคะทั้งหมดนี้คือข่าวที่น่าสนใจถือว่าดิฉันจะนำมาเล่าในรายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะ ก็มาแลถึงเรื่องของการประสบภาวะหมอกควันจากอินโดนีเซียนะคะที่ผ่านมาค่ะของสตูลบ้านเราหลังจากที่ว่าจังหวัดสตูลประสบภาวะหมอกควันสีขาวจากไฟป่าประเทศอินโดนีเซียเข้ามาปกคลุมเป็นเวลาหลายวันแล้วนะคะทางสำนักงานธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้เสนอข้อรถโมบายหน่วยตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบเคลื่อนที่ได้เข้ามาตรวจวัดคุณภาพอากาศในจังหวัดสตูลนั้นนะคะล่าสุดค่ะหน่วยตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบเคลื่อนที่คันที่แปดจากกรมควบคุมมลพิษก็นำรถมาตั้งไว้บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสตูลนะคะเพื่อที่จะตรวจวัดคุณภาพอากาศวันนี้เบาบางลงกว่าวันก่อนค่ะเพราะว่านะคะหลังจากที่ฝนตกลงมาก็จะล้างหมอกควันให้จางลงโดยเจ้าหน้าที่นั้นได้ติดตั้งอุปกรณ์วัดความเร็วลมทิศทางลมและคุณภาพอากาศซึ่งผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศจะทราบผลนะคะทุกวันค่ะหลังเวลา สิบนาฬิกา อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ประจำรถก็บอกว่ารถตรวจวัดคุณภาพอากาศเคลื่อนที่นี้จะลงมาประจำสองจุดค่ะเพื่อที่จะวัดคุณภาพอากาศในจังหวัดสตูลนะคะจังหวัดสตูลหนึ่งคันแล้วก็จังหวัดสงขลาหนึ่งคันค่ะที่มาจังหวัดสตูลเพราะว่าทุกปีมักจะมีหมอกควันเข้ามาปีละหลายๆครั้งนะคะ โดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนตุลาคมค่ะมักจะมีหมอกควันไฟป่าเข้ามาทุกครั้งและก็ทุกปีซึ่งปีนี้ก็จะติดตั้งไว้ตลอดจนถึงเดือนตุลาคมนะคะถ้าว่าระหว่างนี้จังหวัดไหนในส่วนภาคใต้ได้รับผลกระทบมากรถคันนี้ก็จะเคลื่อนที่เข้าไปในจังหวัดที่ว่าต้องการทันทีซึ่งจังหวัดสตูลนั้นก็มีฝนตกลงมานะคะประกอบกับลมเปลี่ยนทิศทำให้หมอกควันนั้นพัดเข้ามาหน่อยหากในอินโดนีเซียไม่มีการเกิดไฟป่าเพิ่มค่ะคาดว่าสถานการณ์หมอกควันจะดีขึ้นในทุกจังหวัดของประเทศไทยเราด้วยนะคะทีนี้เรามาแลกกันค่ะแนวทางในการป้องกันสำหรับประชาชนที่ว่าต้องอยู่ในสภาวะหมอกควันจากไฟป่ากันนะคะว่าต้องทำบันพือกันมั่งค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องใช้ผ้าชุบน้ำพอมัดมัดปิดจมูกแล้วก็ปากในกรณีที่ว่าอยู่ในบริเวณที่ว่ามีหมอกควันปิดหน้าต่างประตูเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ฝุ่นควันเข้าบ้านค่ะไม่อยู่ในบริเวณที่ว่ามีหมอกควันปกคลุมด้วยนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงก็คือว่าเด็กคนชราผู้ป่วยโรคภูมิแพ้หอบหืดเมื่อมีอาการผิดปกติควรรีบไปพบแพทย์ค่ะงดเว้นการสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มน้ำบ่อยๆในช่วงที่ว่ามีฝุ่นควันรบกวนด้วยนี่ก็คือการดูแลตัวเองที่ว่าเรานำมาฝากกันนะคะแล้วก็ถ้าว่าใครต้องการหน้ากากอนามัยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลก็มีบริการหรือว่าใครเทวานะคะ ใครเทวาไกลเกินไปค่ะทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะก็มีไว้บริการฟรีเช่นกันค่ะ ค่ะถึงแม้ว่าเหตุการณ์ในบ้านเรานั้นจะไม่มากมายหรือว่ารุนแรงเหมือนกับประเทศ ประเทศของอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียหรือว่าสิงคโปร์แต่ว่าพูดถึงในภาคใต้นะคะบ้านเราอย่างเช่นว่าสามจังหวัดภาคใต้รวมถึงสตูลก็ดีบางทีก็ไปถึงพัทลุงสงขลานะคะก็จะได้รับค่ะในเรื่องของหมอกควันที่ว่าทำให้เกิดเสียสุขภาพของเราด้วยในส่วนพื้นที่ของจังหวัดสตูลของเรานั้นก็ต้องบอกว่านะคะหนนี้โชคดีไปค่ะเพราะอะไรล่ะเพราะว่านะคะฝนตกอย่างต่อเนื่องเลยเพราะฉะนั้นสายฝนก็เลยได้ชำระนะคะให้หมอกควันนั้นเบาบางแล้วก็จางไปค่ะเพราะฉะนั้นต้องถือว่าสตูลบ้านเราในโชคดีถือว่าได้ผ่านผ่อนไปได้แต่ว่าอย่านิ่งนอนใจถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆอย่าลืมนะคะการป้องกันนั้นก็ควรที่จะทำอย่างยิ่งเลยอย่างที่ทราบไปแล้วว่าการป้องกันหมอกควันจากอินโดนีเซียนั้นทำได้แบบผืนนะคะก็จำแล้วก็นะคะใช้ปฏิบัติได้เลยในชีวิตจริงค่ะต่อไปเลยค่ะไปที่เรื่องของการอบรมแก้ปัญหาโรคเอดส์นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปที่สสจสตูลหรือว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลค่ะที่นี้เขามีการรวมตัวของสื่อกันในการอบรมในครั้งนี้ค่ะ ก็มาถึงเรื่องนี้ค่ะในเรื่องของการอบรมสื่อรวมแก้ปัญหาเอสนะคะเพื่อที่จะเพิ่มขีดนักประชาสัมพันธ์และก็ผู้สื่อข่าวรวมแก้ปัญหา เอช ไอ วี หรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เรารู้จักกันว่าโรคเอสนั่นเองค่ะ ศูนย์อภิบาลผู้เดินทางทะเลนะคะได้เชิญเครือข่ายประชาสัมพันธ์ระดับท้องถิ่นในจังหวัดสตูลโดยเฉพาะสื่อมวลชนสังกัดสื่อต่างๆอย่างเช่นว่าโทรทัศน์หนังสือพิมพ์และวิทยุค่ะเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถนักประชาสัมพันธ์เพื่อรวมกันแก้ไขปัญหา เอช ไอ วี หรือว่าโรคเอดส์วัณโรคและก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ในกลุ่มแรงงานข้ามชาติเป็นการเพิ่มทักษะข้อมูลความรู้ความเข้าใจให้กับสื่อมวลชนให้เกิดการนำเสนอแล้วก็สื่อสารข้อมูลไปยังหมู่บ้านชุมชนในพื้นที่ที่ว่ามีกลุ่มแรงงานข้ามชาติอาศัยหรือว่าทำงานอยู่ได้เตรียมแผนรองรับการเปิดประชาคมอาเซียนต่อไปโดยมีการประชุมเชิงปฏิบัติการกันที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลนะคะ บ้านเราเองก็มีแรงงานข้ามชาติเข้ามาทำงานไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าที่ในแนวโรคนี้ไม่ว่าจะมีหรือว่า นำมาเฉพาะแรงงานข้ามชาติเท่านั้นเพราะว่านะคะทางหน่วยควบคุมโรคสงขลาก็บอกว่าสตูลนี้นะคะมีกลุ่มผู้ที่ว่าป่วยโรคเอดส์มีทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนค่ะเขาบอกมานะคะว่าให้คูณเซค่ะถ้าว่าคูณแล้วจะได้ ห้าพัน ว่าคนนะคะแล้วก็ผู้ติดเชื้อยังไม่แสดงอาการอีกเซ หนึ่งร้อยห้าสิบสองแล้วก็คูณเซเหมือนเดิมเห็นไหมล่ะคะว่าปัจจัยสำคัญบ้านเรานี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าแปลกว่าเถินค่ะเพราะว่าปัจจัยอันดับหนึ่งก็คือว่าติดต่อทางเพศสัมพันธ์ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และอันดับที่สองก็คือยาเสพติดนะคะมีถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ทราบแล้วอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากแม่สู่ลูกค่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเทว่าบ้านเราไม่เหมือนเพื่อนก็เพราะว่าทั่วประเทศไทยนะคะ ทั่วประเทศค่ะส่วนใหญ่แล้วก็มาจากเพศสัมพันธ์มากถึง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะในขณะที่ว่าบ้านเรานั้นจากเพศสัมพันธ์นั้นไม่มากนะคะแต่ว่าที่มากที่สุดก็คือจากยาเสพติดนั่นเองค่ะนี่แหละทีนี้ใครติดยาเสพติดเป็นนายแพทย์กันเองแล้วก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าการใช้เข้มรวมกันนั้นก็ก่อให้เกิดโรคเอดส์ได้เหมือนกันค่ะนะคะคุณก็อาจจะติดเอดส์โดยไม่รู้ตัวนะคะเพราะว่าเชื้อเอดส์นี้ถ้าเกิดว่าเข้าไปในร่างกายแล้วจะแสดงอาการ ห้าถึงเจ็ด ปีในช่วง ในช่วงเวลานั้นนะคะจังหวัดค่ะถ้าว่าถ้าว่าติดแล้วนะคะก็จะเกิดไปเผยแผ่ให้คนอื่นก็ถือว่าอันตรายนะคะแต่ถ้าว่าใครที่ว่าสงสัยในตัวเองก็ไปตรวจได้ค่ะที่สำนักงานควบคุมโรคเขาก็มีบริการตรวจเอดส์ฟรีใครไม่แน่ใจนะว่าแฟนของเรามีคนอื่นไหมหรือว่านอกใจไหมนะคะก็นะคะ หรือว่าไปติดยาเสพติดไหมค่ะก็ต้องตรวจกันนะคะมาเลยอายุกันมั่งค่ะว่าอายุคนที่ว่าติดยาเสพติดมากที่สุดนั่นก็คืออายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปีค่ะก็เป็นวัยที่ว่ากำลังเจริญพันธุ์แล้วก็เป็นกลุ่มแรงงานนะคะรองลงมาค่ะก็คืออายุสี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปีนะคะก็เรียกได้ว่าเอดส์นี้เข้าไปทุกกลุ่มเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าเทเชิญซื้อไปอบรมในครั้งนี้เขาจะประชาสัมพันธ์ว่าอย่ากลัวค่ะโรคเอดส์ตอนนี้รักษาได้แล้วแล้วก็อย่าไปรังเกียจคนที่เป็นโรคนี้เพราะบางทีเขาไม่ใช่เป็นคนชั่วหรือว่าเป็นคนที่ว่าซ้ำซ้อนอย่างที่บางคนคิดก็ได้นะคะ บางคนนั่นก็ติดแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะคนที่ว่าเป็นเอดส์ทำงานได้ตามปกติตอนนี้เขามียาต้านเอดส์กันแล้วนะคะแต่ว่าคนที่เป็นเอดส์ก็ต้องระวังไม่ให้ไปแพร่เชื้อให้คนใกล้ชิดด้วยค่ะทางกรมควบคุมโรคเขาก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ต้องให้ได้สามศูนย์ก็คือว่านะคะ การไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่หรือว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นศูนย์ค่ะไม่มีผู้เสียชีวิตเนื่องจากเอดส์หรือว่าผู้เสียชีวิตจากโรคนี้เป็นศูนย์และไม่เลือกปฏิบัติก็คือว่าการแสดงความไม่รังเกียจคนที่ว่าเป็นโรคนี้ก็ให้เป็นศูนย์ด้วยค่ะนี่แหละก็คือว่าสามศูนย์ค่ะอย่างที่บอก ค่ะต้องบอกว่าสื่อเป็นสิ่งทวารนะคะ มองข้ามไม่ได้เลยสื่อก็คือบุคคลเทวานะคะนำเอาสิ่งเทวาดีๆมีประโยชน์ค่ะหรือว่าเหตุการณ์ข่าวสารนั้นมานำเสนออย่างต่อเนื่องให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบกันนะคะอย่างเช่นว่าในเรื่องของโรคเอสนะคะอย่ามองข้ามค่ะหรือว่าลืมไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าว่าได้รับความรู้ตรงนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นสื่อทางทีวีก็ดีค่ะของเราก็ไปนะคะทีมงาน Satun Channel ค่ะแล้วก็สื่อวิทยุต่างๆรวมทั้งสื่อหนังสือพิมพ์ค่ะของท้องถิ่นบ้านเราในสตูลนั้นก็ไปอบรมกันที่นี่นี่มีความรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าการป้องกันโรคเอดส์นั้นทำได้พันเพอค่ะตั้งแต่ เริ่มต้นเลยก็ว่าได้เลยนะคะที่ทีนี้ก็ไปเผยแผ่ตามสื่อต่างๆเทวานะคะบุคคลนั้นได้ทำประจำอยู่ค่ะอย่างเช่นว่าเรานี้นะคะทางสื่อทีมงาน Satun Channel ก็ได้เผยแผ่กันแล้วนะคะเอาละค่ะถึงที่นี่เราจะไปในเรื่องต่อไปกันเลยนะคะในเรื่องของสื่อเหมือนกันค่ะสื่อนะคะมุสลิมจากต่างประเทศค่ะที่ว่ามาเยี่ยมในสตูลบ้านเราไปหลายๆชุมชนอย่างที่บอกว่าสตูลบ้านเรานั้นเป็นเมืองเล็กก็จริงนะคะแต่ว่ามีของดีมากมายนะคะเพราะว่ามีจากต่างประเทศนั้นมาดูงานที่สตูลค่ะชุมชนเล็กๆก็สามารถที่จะเป็นตัวอย่างให้กับเทเอิญได้อย่างเช่นว่าต่างประเทศครั้งนี้ค่ะถึงที่นี้บรรยากาศของการลงกอกอนะคะถือว่ามีข้อเรียกว่านะคะชาวเลพื้นเมืองพื้นบ้านของเราก็มีเหมือนกันค่ะนอกจากว่าจะมีเทเอิญแล้วเทว่าชายฝั่งทะเลอันดามันที่สตูลก็มีนะคะเกาะลีเป๊ะนั่นคือชาวเลอูรักราโวยค่ะไปติดตามข่าวนี้กันได้เลยค่ะ ก็มาแล่ซื้อมุสลิมเทว่ามาเยือนจังหวัดสตูลของเรากันบ้างนะคะก็ต้องบอกว่าได้ไปหลายๆพื้นที่ค่ะช่วงนี้ใครต่อใครที่ว่าให้ความสนใจจังหวัดสตูลเป็นพิเศษนะคะมีโครงการต่างๆเกิดขึ้นมากมายค่ะสถานที่ท่องเที่ยวก็น่าสนใจแล้วก็มีการพัฒนาหลายๆด้านเพื่อที่จะต้อนรับประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะทางด้านกระทรวงการต่างประเทศก็มีโครงการเชิญสื่อมวลชนจากประเทศมุสลิมโดยเฉพาะกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางค่ะและประเทศสมาชิกองค์การรวมอิสลามมาเยือนประเทศไทยแล้วก็ที่ห้องประชุมโต๊ะพญาวังมีนายอุทานพิทยาพรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลค่ะ ได้กล่าวต้อนรับสื่อมวลชนทั้ง สิบแปด คนจากประเทศบังคลาเทศ ปากีสถาน กาตาร์ บาเรน ตุรกี เซนันกันนะคะ เซเนกันค่ะ แล้วก็โมร็อกโกนะคะหลังจากนั้นก็มีการรับฟังสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีผู้แทนจากสบตกอรมนซึ่งจำเป็นจะต้องสร้างความเข้าใจในการทำงานของรัฐบาลในการดูแลและก็ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ความไม่สงบและความพยายามแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับการเข้ามาศึกษาดูงานภายในสตูลบ้านเราค่ะนอกจากว่าจะเยี่ยมชมชุมชนตัวอย่างในตำบลเกตรียังให้สื่อมุสลิมได้เยี่ยมชมวิถีชีวิตชาวเลชนเผ่าอุรักราโวยที่เกาะลีเป๊ะด้วยนะคะเพื่อที่ใจสื่อมวลชนต่างๆเข้ามาเยี่ยมดูงานในประเทศไทยนะคะได้นำเสนอเผยแผ่ในเรื่องของประเทศที่ว่าอยู่อย่างสมานฉันท์ในประเทศของเราให้ได้รับทราบกันทั่วไปค่ะ ค่ะนะคะบรรยากาศตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนกำลังพลค่ะของสถานีเรือละงูนะคะนี่แหละค่ะก็จะมีกำลังพลที่ว่ามีการเปลี่ยนลงไปที่เกาะลีเป๊ะนะคะยังไงก็ถือว่าเป็นบรรยากาศสดๆค่ะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาบอกกันในเรื่องของภารกิจหน้าที่ของสถานที่แห่งนี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะไปในเรื่องต่อไปกันเลยค่ะนอกจากว่าซื้อมุสลิมต่างประเทศมาเยี่ยมสตูลของเราแล้วนะคะก็มีการชุมเยี่ยมชุมชนต่างๆแล้วก็ลงเกาะไปด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ว่าดีๆได้นำของดีบ้านเราได้นำเอกลักษณ์ของบ้านเราไปเผยแผ่ที่ต่างประเทศต่อไปนะคะค่ะเราก็มาแลในเรื่องของการเอาใจเด็กๆกันบ้างนะคะเป็นรถบังคับค่ะเอาใจเด็กแล้วก็ก่อกระแสหนังด้วยนะคะพี่วุฒิหรือว่าคุณเจรูดแซ่ลิ้วค่ะเจ้าของร้านฮอบบี้เป็นเป็นร้านที่ว่าจำหน่ายของเล่นในตลาดสดนะคะทางทีมงานของเราก็ได้ไปข้อข้อมูลพร้อมทางอุดหนุนมาหนึ่งคันด้วยนั่นแหละนะคะเราก็เลยได้ข้อมูลมานะคะว่ารถบังคับนี่ค่ายค่อนข้างจะดีมากค่ะในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นเพราะว่ากระแสหนังดังนะฟอร์มอยากถือว่ากำลังมาแรง The Fast นั่นเองค่ะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าแรงค่ะแซงทางโค้งได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะหลายคนก็มองว่ามาซิ่งรถกันมาซิ่งรถบังคับกันดีว่านะคะก็ดีว่าไปซิ่งรถกันบนท้องถนนค่ะให้ลำบากพ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆด้วยนะคะสำหรับรถบังคับในจังหวัดสตูลของเราค่ะก็ถือว่ายังไม่เป็นที่นิยมกันสักเท่าไรในกลุ่มของวัยรุ่นอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีพื้นที่ไม่มีสนามในการลองแข่งลองซ้อมส่วนใหญ่ถือว่าเล่นกันจะเสือไปเล่นคนเดียวสมากว่านะคะแล้วก็เล่นไม่นานก็จะเบื่อไปเองค่ะเพราะว่าไม่สนุกเท่ากับว่าเล่นกันหลายๆคนนะคะ สมัยก่อนนั้นค่ะสนามรถบังคับประเภทวิบากหรือว่ารถบักกี้ก็เคยมีให้เล่นเป็นสนามมาตรฐานเลยแต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะ กลุ่มคนที่ว่ารวมตัวกันนั้นก็เลิกเล่นกันไปหลายคนแล้วค่ะประเภทของรถบังคับนั้นถ้าว่ากันจริงๆแล้วนะก็มีมาค่ะมีหลายประเภทหลายขนาดอาทิว่ารถบังคับไฟฟ้ารถบังคับน้ำมันขนาดก็มีสเกลตั้งแต่ยี่สิบสี่ต่อหนึ่งแล้วก็นะคะมีหนึ่งต่อสิบเป็นต้นค่ะขนาดของรถบังคับนั้นก็จะมีความสำคัญต่อเครื่องยนต์แล้วก็แผงวงจรที่ว่าบรรจุลงในตัวถังก็เข้าใจง่ายๆกันส่วนใหญ่แล้วนะคะรถคันใหญ่จะเร่งว่ารถคันเล็กนั่นแหละแล้วก็ใช้ทักษะในการบังคับมากว่าค่ะส่วนในเรื่องของราคานั้นนะคะเทรันของพีวุฒก็มีตั้งแต่ราคาสองร้อยจนถึง ห้าพัน บาทเลยทีเดียวค่ะก็เรียกได้ว่ามีให้เลือกเสือกันมากมายแล้วก็หลากหลายรุ่นด้วยนะคะการเล่นของเล่นประเภทนี้ก็ ถือว่านะคะไม่ไร้สาระซะทีเดียวค่ะเพราะว่าในการบังคับในการควบคุมนั้นต้องอาศัยทั้งสายตาแยกประสาทของมือทั้งสองทีมงานลงไปหัดเล่นแหล่ก็รู้สึกว่ามึนๆงงๆเหมือนกันค่ะเพราะว่ารีโมทค่อนข้างจะใช้สมาธิมากพอสมควรในการดูว่าจะแยกว่าปุ่มไหนเป็นอะไรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ว่ามีรถบังคับนะคะก็จะมีกลุ่มเล็กๆหรือว่า รวมกลุ่มกันได้แล้วนะคะก็ต้องการที่จะหาสมาชิกเพิ่มค่ะก็ใครที่ว่าสนใจก็สามารถที่จะติดต่อทีมงานของเราในการช่วยประชาสัมพันธ์ได้นะคะท่านเล่นกันที่ไหนค่ะแข่งกันที่ไหนมั่งนะคะก็มาบอกเราค่ะเรายินดีที่จะประสานให้รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะให้เกิดความสามัคคีกันในกลุ่มค่ะแล้วก็ทำให้ทุกคนนั้นห่างไกลและความเสี่ยงปัญหาต่างๆมากมายในสังคมตอนนี้ด้วยนะคะเราก็ควรที่จะหันมาสนับสนุนค่ะสำหรับคนที่ว่าคิดดีทำดี ทั้งที่นี้เราจะไปในเรื่องของการออกกำลังกายกันบ้างค่ะการวิ่งผลัดฮูลาฮูปนะคะพอแรงถึงเรื่องของฮูลาฮูปสนุกสนานอย่างแรงเลยค่ะเพราะว่าวิ่งด้วยได้ออกกำลังกายด้วยได้มีความแข็งแรงต่อสุขภาพด้วยที่สำคัญสนุกสนานอย่างแรงเลยจะพาทุกท่านไปเทสนามโรงเรียนสตูลวิทยาค่ะ มาถึงเรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะคะได้ประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยค่ะแล้วก็ได้ความสนุกสนานกันด้วยนั่นคือการวิ่งผลัดฮูลาฮูปนะคะการออกกำลังกายนั้นก็ต้องบอกว่าดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะแค่ออกกำลังกายชนิดเดียวก็ทำให้เรานั้นนะคะสามารถเทจะนะคะเลือกกันได้ค่ะว่าจะออกกำลังกายแบบไหนแต่ว่าวันนี้นะคะทีมงาน Satun Channel ของเราค่ะก็จะพาไปแลกการแข่งขันกีฬาโดยอุปกรณ์เสริมมานะคะแล้วก็วิ่งด้วยค่ะนึกไม่ออกใช่ไหมคะนั่นคือการแข่งขันวิ่งผลัดฮูลาฮูป แปดคูณห้าสิบ เมตรของชาวบ้านในชุมชนของเขตเทศบาล ตำบลคลองคุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลของเรานี่เองนะคะซึ่งมีการจัดขึ้นค่ะที่สนามโรงเรียนสตูลวิทยาอำเภอเมืองสตูลหรือว่าโรงเรียนซ่อวอนั่นเองนะคะโดยในการแข่งขันนั้นจะเอาผู้หญิงในการแข่งขันจะอ่าเป็นผู้หญิงค่ะในการแข่งขันก่อนว่าจะแข่งขันก็มีการ warm up กันเล็กน้อยก่อนแล้วเพื่อที่จะให้ร่างกายนั้นเกิดความอบอุ่นค่ะเพราะว่ากรรมการเป่านกหวีดปี๊ดนะคะก็เอาฮูลาฮูปค่ะหมุนรอบเอวกันเลยนะคะ ผู้ที่ว่าเข้าการแข่งขันค่ะแรกๆก็นะคะใส่ฮูลาฮูปแล้วก็วิ่งส่งกับผู้ที่ว่าแข่งขันในทีมต่อไปในทีมเดียวกันค่ะซึ่งก็จะรับฮูลาฮูปไปใส่แล้วก็วิ่งส่งต่อนะคะผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าผู้เข้าแข่งขันคนที่แปดจะวิ่งเข้าเส้นชัยนะคะ แต่ว่าผู้ที่ว่าเข้าแข่งขันนั้นก็จะเดินเคลื่อนที่ได้ก็ต่อเมื่อว่าต้องเลี้ยงฮูลาฮูปด้วยด้วยเอวเท่านั้นค่ะนะคะผู้แข่งขันแต่ละคนนั้นก็วิ่งพลัดฮูลาฮูปได้ฮิตเดียวแล้วก็ล่นลงมาถึงที่นี้ก็ต้องเอาขึ้นมาหมุนกันไหมแล้วแหละเพื่อที่จะไปส่งต่อให้คนต่อไปค่ะอันนี้ก็เป็นการสร้างเสียงกรี๊ดค่ะหรือว่ากองเชียร์เสียงของกองเชียร์นั่นแหละหวีดกันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวเดี๋ยวว่ามาเชียร์กันนะคะแต่ว่าทีมที่ว่านำมาก่อนทีมเอิญนั่นก็คือว่าทีมมู่ที่ห้าบ้านนาแค่ค่ะข่าวเส้นใจไปก่อนจากนั้นก็ตามมาด้วยทีมมู่ที่หนึ่งบ้านเข้าจีนค่ะวิ่งเข้าอันดับสองนะคะทีมที่สามก็คือว่าทีมมู่ที่เซบ้านคลองคุดค่ะแต่ละคนนั้นก็หอบตามกันไปเลยนะคะนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นการเอาอุปกรณ์ค่ะแบบนี้มาวิ่งก็ได้เงื้อนะคะแต่ว่าฮูลาฮูปนั้นถ้าว่ามาหมุนที่เอวก็ทำให้คนที่ว่าเล่นฮูลาฮูปนั้นนะคะเอวบางรางหน่อยด้วยนั่นใครที่ว่าสนใจนะคะการวิ่งพัดฮูลาฮูปค่ะก็ลองแข่งขันกันได้ในชุมชนนะคะได้ทางความสมัครสมานสามัคคีมีผลดีต่อร่างกายแล้วก็จิตใจเพราะว่าสร้างความสนุกสนานกันด้วยค่ะ ค่ะเห็นมาแล้วค่ะว่าบรรยากาศในสตูลบ้านเรานั้นสนุกสนานไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆก็ดีหรือว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาค่ะโดยเฉพาะกีฬาชุมชนนั้นพวกเรานะคะจอมขยันเลยค่ะในเรื่องของทีมงาน Satun Channel มีการแข่งขันกีฬาที่ในชุมชนไหนค่ะบอกพวกเรานะก็สามารถโทรกลิ้งมาได้เลยค่ะหมายเลขโทรศัพท์ที่ว่าขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะคะก็มีทางหมายเลขของ ออฟฟิศของเราแล้วก็หมายเลขมือถือค่ะก็สามารถที่จะต่อสายตรงมาได้เลยแล้วก็แจ้งข้อมูลข่าวสารมาให้พวกเรานี้ทีมงาน Satun Channel ค่ะได้ลงพื้นที่ไปนำข่าวสารตรงนั้นข้อมูลตรงนั้นค่ะมานำเสนอกันต่อไปในทางช่อง Satun Channel ของเรานะคะและสำหรับในช่วงเวลานี้ค่ะต้องขออนุญาตเบรกกันสักครู่นึงนะคะเพื่อที่จะพักก่อนนะคะครึ่งแรกของรายการค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะ
الإسلام قد انتشر.
ขอเชิญร่วมงานการกุศล มหกรรมสินค้าฮาลาล และร่วมต้อนรับเดือนรอมฎอน พร้อมชมคอนเสิร์ตลำนำนาชีดอิสลาม พบกับวงมะวัดดะห์นานาชาติที่นำทีมโดยฟาติมและเคาละห์อัตตามีมีที่แสดงมาแล้วทั่วโลกในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก งานเริ่มตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่ม ณ บริเวณเทสโก้โลตัสควนโดน รายได้ทั้งหมดจากการจัดงานครั้งนี้มอบให้กับมูลนิธิเพื่อภราดรภาพจังหวัดสตูล ประธานจัดงานโดยอามาดจิเบนจะ มาเถิดมาเถิดมาเถิดทั้งอิ่มท้องอิ่มใจและอิ่มบุญ กับมหกรรมสินค้าฮาลาล และคอนเสิร์ตลำนำนาชีดอิสลาม
من جهود الأمة.
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
SatunChannel ครบเครื่องเรื่องคนสตูล
จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยติดฝั่งทะเลอันดามันคำว่าสตูลมาจากภาษามาลายูว่าสโตยแปลว่ากระท้อนซึ่งในอดีตมีอยู่มากมายอาชีพส่วนใหญ่ทำประมงและสวนยางพาราดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกกาหลงสัญลักษณ์ประจำจังหวัดคือพระสมุทรเทวา ภายใต้คำขวัญสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์จุดเด่นของสตูลคือความสามัคคีของคนทุกศาสนาความสวยงามทางธรรมชาติของทะเลจนได้ขนานนามว่าไข่มุกแห่งอันดามัน
วิวัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งการสื่อสารที่ไร้พรมแดนทำให้โลกแคบลงการใช้ภาษาผ่านเครื่องมือสื่อสารเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จากปากต่อปากผ่านจดหมายผ่านโทรศัพท์พื้นฐานและมือถือจนกระทั่งถึงยุคของอินเทอร์เน็ต และดาวเทียม จุดนี้เองที่ทำให้ทางผู้บริหารของบริษัท IPM ที วี จำกัดได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารในระดับสูงสุดที่เข้าถึงผู้บริโภคในระดับท้องถิ่นอย่างครบถ้วนนั่นคือช่องทางทางการสื่อสารผ่านดาวเทียมในรูปแบบของจานส้ม IPM ครอบคลุมกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก
SatunChannel คือทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริงที่ครอบคลุมทุกเรื่องราวทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของคนพื้นที่ในหลายแง่มุมที่น่าสนใจและคาดไม่ถึง เรายังเป็นสื่อกลางให้กับชาวบ้านได้แสดงออกความคิดเห็นอย่างเต็มที่เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสตูลให้ก้าวหน้าต่อไป
SatunChannel กระชับฉับไวเข้าใจคนท้องถิ่นหลากหลายทุกแง่มุมที่คุณไม่รู้ตีแผ่ทุกเรื่องราวเข้าถึงครบทุกรสชาติของความเป็นจริง โดยทีมข่าวมืออาชีพ พร้อมหรือยังที่จะก้าวไปกับเราเพราะคุณคือส่วนหนึ่งของ SatunChannel SatunChannel ครบเครื่องเรื่องคนสตูล
สตูล แชนแนล ทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ข่าวสารความเคลื่อนไหว ข่าวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ข่าวประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรม ข่าวสังคม ข่าวประชาสัมพันธ์ และข่าวการท่องเที่ยว ทุกพื้นที่ทุกแง่มุมให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมได้รับรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมืองสตูล ติดตามทุกเรื่องราวได้ที่รายการ เล่าข่าวชาวบ้านทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม IPM ที วี จานส้ม ช่อง สองร้อยยี่สิบเก้า ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ และรายการสรุปข่าวชาวบ้าน ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ SatunChannel ครบเครื่องเรื่องคนสตูล
เข้าถึงชุมชนของคนสตูลกับความเคลื่อนไหวใน SatunChannel
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า